ครับ สวัสดีครับ ผมร้านสุรสิทธิ์แท็กเตอร์นะครับ วันนี้ก็ครับจะมารีวิวนะครับ ตัวนี้จะเป็นคูโบต้านะครับ L1 185 นะครับ ตัวนี้เป็น 185 นะครับ ตัวนี้จะเป็น พวงมาลัยธรรมดานะครับ 4 wheel นะครับ 18 แรงนะครับ เป็นเกียร์ shuttle นะฮะ ตัวนี้เป็นเกียร์ shuttle เป็นรถเก่าญี่ปุ่นนำเข้านะครับ ยังไม่เคยผ่านการใช้งานนะครับ สภาพยางก็ตามนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะรีวิวให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์ shuttle นะฮะเป็นเกียร์ shuttle สี่เกียร์เดินหน้าสี่เกียร์ถอยหลังนะครับ รถคันนี้ใช้งานมา 500 กว่าชั่วโมงนะครับ 524 ชั่วโมงนะครับ รถเก่าญี่ปุ่นนำเข้านะครับ ยังไม่เคยผ่านการใช้งานในไทยนะครับ ดูให้รถนะครับ ดูลงได้ปกติดีนะครับ ครับเอียงซ้ายเอียงขวานะครับ ระบบทุกอย่างสมบูรณ์นะครับ ใช้งานได้ปกติดีนะครับ วิดีโอครับ วิดีโอใช้งานได้ปกติดีนะครับ กล้องมานี้ครับ รถคันนี้นะครับใช้งานมา 524 ชั่วโมงนะครับ 524 ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้จะเป็นรถเก่าญี่ปุ่นนำเข้าแท้นะครับ ยังไม่เคยผ่านการใช้งานในไทยนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะฮะเอาไปใช้ในไร่ในสวนนะครับหรือว่าตัดหญ้านะทำลูกข้าวโพดดอกข้าวโพดนะครับตอนนี้ตัวนี้มีฝากระโปรงที่ตรงนี้นิดนึงนะครับ ตัวนี้เป็นพวงมาลัยธรรมดานะครับ ระบบ four wheel นะครับ จะมีระบบ diff lock นะครับ จะมีระบบ diff lock นะครับ ดึงขึ้นกดลงนะครับกด four wheel ดันไปอย่างนี้นะครับ ใส่ four อย่างนี้นะครับ แล้วก็ใส่ diff lock ดึงขึ้นนะครับ กด four นะครับวิดีโอ slow นะครับมี4เกียร์นะครับ slow มี4เกียร์นะครับ slow มี4เกียร์นะครับวิดีโอ นะครับวิดีโอมี4ระดับนะฮะ วิดีโอ4ระดับนะครับ ระบบทุกอย่างสมบูรณ์นะครับ ถ้าใครสนใจจะเลือกชมได้นะครับ ร้านของเราก็ตั้งอยู่ที่ตัวอำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ร้านเราก็มีรถให้เลือกเยอะนะครับต้องถามไปครับ นะฮะ ร้านเรามีรถให้เลือกเยอะนะครับหลายรุ่นหลายราคานะครับ หันมาครับ มีให้เลือกหลายรุ่นหลายราคานะครับร้านเราอยู่ที่อำเภอตากฟ้านะจังหวัดนครสวรรค์นะครับเบอร์โทร 086-102-6521 นะครับ อีกเบอร์นึงก็เป็นเบอร์เซลล์เก่งนะครับ 093-089-9494 นะครับร้านเราอยู่ติดถนนใหญ่นะครับถนนพหลโยธินนะครับลูกค้าท่านใดสนใจเชิญเลือกชมได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ